สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
<laughs> วันนี้จะทำอะไรคะ
จะไปย่างฮอทดอก ย่างข้าวเหนียว
ย่างข้าวเหนียวข้าวจี่ แล้วเราก็จะไป
เอาข้าวจี่เออข้าวจี่
เล่นน้ำพามินตันไปเล่นน้ำกันไป
แล้วก็บางทีอาจจะสนามเด็กเล่นด้วย
เออ ว้าวกิน
ไปกันเลย
ไปกันเลย มินตันอยากเล่นน้ำแล้วใช่ไหมแต่เราต้องหาข้าวกินกันก่อนเนาะ
เราจะไปตรงนั้นตรงที่เราไปนั่งดูเขาตกปลา
เล่นน้ำไม่ได้นะ
เออแต่ไปไปยากไง
มีกระตะแกรงเหรอ
มันมีที่ก่อไฟเข้าไปดู
ได้ที่ปิ้งย่างแล้ว โอ้โห ริมแม่น้ำ พ่อไปเอาฟืนก่อน ชอบไหมคะลูกขา <gasps> เดี๋ยวเราย่างอะไรกินกันก่อนแล้วเราค่อยไปเล่นน้ำโอ้โอ โอเค มีบอร์ดอาเซน อือหือ ขี้เกียจก็ราดน้ำมันไปเลยค่ะ
กินขนมมาไหมลูก
ไม่ได้มา
เค้กเนี่ย ให้เค้กเค้กให้มันก่อนมันจะนั่น
ย่างแล้วมีข้าวจี่ด้วย จุ่มไข่ก่อน
โดนอะไรกระแทกวะแม่งฝาแตกเลย
อืม คุณตอนแสบตาแล้วเธออะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทำแบบนี้ลูก
น่ากินละ อืม คุณตอนคุณตอนกินไปแล้ว อีพ่อ อร่อย
ได้ออก
กินอะไร
กินข้าวจี่ครับกับฮอทดอก
ใส่ซอสมะเขือเทศ อร่อยมาก เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำต่อนะคะ พามินตันเดิน ย่อยก่อนนะ เดินตรงนี้เข้าไปในป่ามีทางเดิน ป้ายโอ้โห รู้ไงไปทางไหนอะ มีทางเดียว เดินเดินลูก มินตันแม่เดินตามไม่ทัน ว้าวมินตัน อะไรเนี่ย
เอาไปอ่านเลยมีอะไร
อ๋อ ซานต้า
มินตัน มินตัน
นี่รอยเท้าสัตว์ ระวัง ไปเดินไป ระวังนะระวังอย่าอย่าวิ่งเดินเดินเดิน ไป บายบาย มามาสิไปทางนู้น มา อะไรวะ ฉันให้เธอเดินตรงนี้อย่างนี้ ไป อุ๊ย คนด้วย
เราจะมาผจญภัยกันนะครับ
กลัวเหรอไป ยอม โอ้ไม้มันแค่กิ่งไม้ ไป เดินได้ นี่นี่นี่เลี้ยว เลี้ยวไป ว้าวตรงนี้สวยจังเลย ใช่ โอ้โห เป็นทุ่งเลย
ทุ่งมอส
ต้นไม้ต้นไม้ เฮ้ย เราจะไปกันได้ยังไงอ่ะ โอ้ my god ว้าว
ระวังนะ
โอ้สูงเด้อ พ่อคอยจับลูกด้วย
แป๊บนึงไต่ลงอยู่
โอ้โหแล้วรองเท้าแตะเนี่ยนะ โอ้โห แข็งแรงเวะ ไปก่อน โอ้โหโอ้โห อือแข็งแรงเกิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แกเห็นอะไรแกก็จะทำตามหมดเลยเหรอ ให้พ่อลงมาก่อน อันเล็กมีไม่เดินด้วยนะเนี่ยอันเล็กเนี่ย คือจะเก่งอ่ะ
ไม่ได้ช่วยเลยนะ ขึ้นขึ้นมาจับตรงนี้
เออ เก่งมากลูกเก่งมาก โอ้ย โอ้ย
ไม่ลงแบบนี้ดิ ค่อยๆลง
จับด้วยป๊าป๊า เออเกาะไว้เออ
เฮ้ยไม่ลงแบบนี้ดิ
เออ เฮ้ยเจ็บตายแล้วนะต้นอย่างเงี้ย
รับดิ โอ้ระวัง
โหเร็วโถแกลงอย่างนี้ได้ยังไง โอ้ย
อ่าน้อยอ่ะ เป็นไง
ต้องไปลุกขึ้นทางนู้น
ไม่ต้อง
โอ้โห
โอ้ไม่เอาด้วยจะเอาอันใหญ่
เฮ้ยอันน้อยก็มี
มิตันเป็นไง
เจ็บเลยไหมนะขา
เป็นไงเจ็บเลยล้มโดนเหลี่ยม ไม่เป็นไร
ลงเมื่อกี้เนี่ยนะ
อืม เข่าไปโดนเหลี่ยม อ่าหมดแรงแล้ว หมดแรง
อันอันน้อยก็พอแล้วลูก อันใหญ่มันใช้แรงเยอะ โอ้โห อันน้อยทำไม่ได้แต่ว่าอันใหญ่ทำได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย โห ข้ามขั้นเลยเหรอโอ้โห สุดยอดมาก ไปปีนเขาได้เลยนะเนี่ย
ฮะฮะ
โอ้โห ทำไมไม่ลื่นอันที่อันนี้ล่ะอุ้ย อุ้ย อุ้ย ตายพุงพุงพุง
ไปไปโกวีแล้วเลย คอม
ป้า มาพี่ต้นไต่ขึ้นมาเลยพ่อทำ
ฮะ มิตัน ฮะ โอ้โอ้เบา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 อินเตอร์สปริงอะ
เดิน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  พ่อจับ
โอ้ยรุ่นนี้จะเอาอะไรมันต้องจับเลย balance ดีขนาดนี้
โอ้โหโอ้ เจ็บแย่เลยกูไข่แตกแล้วมั้ง
ไปยิกบลอไป เย้
หาโบแบเหรอ พ่อเอาโบแบให้ลูกหน่อย
มินตันบอกโอ้ยกว่าจะได้เล่นน้ำต้องมาเดินอีกเหรอ
เออ
อ่ะ
พลังจะได้หมด กินบลูเบอร์รี่นะบลูเบอร์รี่ happy
เขาว่ารอยคนเก็บแล้วเนี่ย
มาก
รอไปรอไป
ว้า โอ้มีทางเดินน้อยด้วย แล้วหนุ่มมอดรอดไปเลยนะคะ โอ้ยทำไมมันน้อยจังหมามา เดินแทบไม่ได้
อ๋อมดลูกมีล่ะ
เร็ว มด บายบายมด บลูเบอร์รี่ให้ลูกก่อน ลูกก็คือ เดินเข้าป่าไปเดินไม่ถึงไหนเก็บอีกแล้ว น้อยๆ มีนิดเดียว ป่านี้ไม่ค่อยมี โดโดแซบมันแซบบลูเบอร์รี่ อร่อยไหมลูก นี่ แม่เก็บมาให้ มินตัน
พาไปเดินป่าได้ไหม
โอ้ อ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำ กินจนปากม่วง เสื้อเปื้อนไปหมดอืม ดู
เออคนไล่หลังมาแล้ว
กินก่อน อร่อยมากครับ เก่งมากลูกอืมโอเค อันนี้อะไรนี่ แมลงวัน อ๋อเขาแกะสลักแมลงวันไว้
โอ้ย ยึดกันหรอ
ไป เดินเดเดินเด ฮุบ อ๊อฟว้าว เก่งมาก ฮุบ เอาอีก ไป ฮุบ ฮุบ เก่งแล้วเนี่ย ไป เราจะไปทางไหนครับ ได้ไหมได้ไหมอย่าวิ่งนะ พี่นั่นหนึ่งก่อน ฮะฮะ คู่
โอ้ย
เจ็บไหมเจ็บไหม เอียงใช่ล่ะ มาได้เปล่า ได้ มาดิ มามามาจับอยู่ หนูกลัว โอเค พอแล้ว มามามานี่แล้วนะงั้นน่ะ
เอาลูกจะตกลูกจะตก
อย่า บินได้มาเกน แล้วออกจากป่า ตรงนู้นคือที่เล่นน้ำ กลับบ้านกันดีกว่าเพราะว่า มันฝนจะตกแหละน่าจะเล่นน้ำไม่ได้ ไป ในที่สุดก็มีเด็ก สลบ
ในที่สุดก็หมดฤทธิ์นะครับ
หมดหมดแรง กลับบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว